ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกย่างก้าวของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกได้รับความสนใจจากหลายฝ่ายนับตั้งแต่ถอยฉากออกจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ มาวันนี้บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์อยู่ในฐานะพลเมืองเต็มขั้นจึงมีอิสระในการเลือกทางเดินตัวเองในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรตรงนี้ที่นักวิเคราะห์ทางการเมืองกำลังมองว่าเส้นทางของพลเอกอภิรัชต์หลังจากนี้จะเริ่มโฟกัสไปที่การเข้าสู่การเมืองหรือไม่ ไม่ใช่แค่นั้นแต่ในห้วงเวลานี้บิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์น้องรักของพลเอกอภิรัชต์ได้รับการเสนอชื่อเป็นผบ.ทบ.คนที่ 44 ส่วนบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ในฐานะเพื่อนรักก็ได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยกลาโหม ขณะเดียวกันการแข่งขันในยุคนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมตกอยู่ในสภาพความนิยมถดถอยไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้ที่ผ่านมามีกระแสมาตลอดว่ามวลชนฝ่ายขวายังต้องการผู้นำทางการเมืองเข้ามาแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีท่ามกลางเสียงสนับสนุนให้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์คนใหม่ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็มีกระแสออกมาถึงการปัดฝุ่นการตั้งพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมจากปลัดชอบิ๊กปอและบิ๊กดอที่จริงแล้วประเด็นการตั้งพรรคเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2564 ซึ่งเวลานั้นพลเอกประยุทธ์เริ่มไม่ไว้วางใจพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงมีกระแสการตั้งพรรคใหม่มารองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นต่อมาปลัดชอก็ได้รับการเปิดเผยว่าเป็นปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดมหาดไทยที่มอบหมายให้อดีตผู้ว่าแถวภาคอีสานใต้ดำเนินการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่และมีการประชุมจัดตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยมีสาขาพรรคครบทั้ง4ภาคแต่หลังจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและผู้สนับสนุนแยกตัวออกจากบ้านป่ารอยต่อมาสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยก็ทำให้เรื่องราวของปลัดชิงกับพรรคใหม่ก็เงียบหายไป แต่ในช่วงหลังก็มีกระแสเป็นระยะว่าคนหลังม่านเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งต่อการตั้งพรรคการเมืองใหม่ขณะที่ชื่อบิ๊กปอหลายฝ่ายก็จับตาว่าจะเป็นชื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.ที่ตกเป็นข่าวเรื่องตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์หายไปจากแวดวงการเมืองนับตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งปี 2566 และเพิ่งมีผู้พบเห็นพลตำรวจเอกจักรทิพย์ที่บ้านป่ารอยต่อเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจะว่าไปแล้วพลตำรวจเอกจักรทิพย์ยังเข้าออกบ้านป่ารอยต่ออยู่เป็นระยะเพื่อไปพูดคุยกับพลเอกประวิตรแต่ไม่มีการรับตำแหน่งใดๆในพรรคพลังประชารัฐและหากย้อนไปในช่วงต้นปี 2565 พลตำรวจเอกจักรทิพย์และพลเอกธัญญาเกียรติสาร อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และหนองบัวลำพู ในฐานะแม่ทัพอีสานเหนือของพรรคพลังประชารัฐ แต่พลันที่ร้อยเอกธรรมนัสนำพลพรรคกลับมาพลังประชารัฐอีกครั้ง ก็เหมือนว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้ห่างหายไป และดูเหมือนไม่ได้ดูแลพื้นที่อีสานเหนืออีกแล้ว จากความเคลื่อนไหวทั้งหมดก็ทำให้นักสังเกตการณ์ทางการเมืองมองว่ากระแสเรื่องการตั้งพรรคใหม่ แม้จะไม่มีความชัดเจนออกมา แต่ทำให้หลายฝ่ายจับตามองไม่น้อย ในจังหวะเดียวกับที่พลเอกอภิรัชต์พ้นจากหน้าที่นายทหารพิเศษ ดังนั้นชื่อของบิ๊กแดงถึงแม้ขณะนี้จะไม่มีตำแหน่งแห่งหนที่ใด แต่ระดับบารมีของพลเอกอภิรัชต์ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าจะถูกจับตาอนาคตต่อการเข้าสู่ยุทธจักรการเมืองหรือไม่